เอาล่ะคุณผู้ชมขามากันต่อที่โมเมนต์ที่ต้องบอกว่าหลายๆคนรอคอยเพราะมันดีต่อใจเหลือเกินค่ะหลายๆคนไถฟีดในโซเชียลเนี่ยน่าจะได้เห็นคลิปนี้กันมาบ้างแล้วนะสำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อืม อืม
พี่อั้มพัชราภาไปปะกับลูกๆของแม่ชมคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อแม่อ้ำน้องเกล
อ่ะเผื่อใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปกันสักนิดนึงค่ะ
ป้า ขอป้าขอป้าอ้ำมุมหน่อย ขอป้าอ้ำอุ้มหน่อย ป้าอ้ำ
เอ็นดูมากเลยแล้วดูสิเต้าเกลก็ยิ้มให้
เกล
เหมือน feel คนสวยรุ่นเล็กกับคน
นะ
ค่ะ
สวยรุ่นใหญ่เจอกัน
เขามาปะกันเนาะน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
นี่นะว่า นี่มอง มองหน้าน้าอ้ำแบบว่าโอ้โหจ้องไม่ผ่าน่
ใช ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้มีโอกาสได้เจอแม่ชมกันด้วยนะทีมข่าวของเราโอ้โหขนลูกๆพี่สายฟ้าพายุแล้วก็น้องเอ็มแอบิเกล
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นยังไงดูมาเป็นฝาแฝดกับคุณแม่เลยดูเครื่องหัวเขาซะก่อนโบเนี่ยรับรองว่าต้องฮิตแน่ๆคุณผู้ชมค่ะ
อืม
จะบอกว่าฮิตแล้วนะโบอ่ะ
ค่ะ นี
ใช่
มีห่ลายแอปลงขายแล้วนะ
เต็มไปหมด
เนี่ย
โอ้ทัน
เรา
เลย
กระแสสุดๆค่ะ
ต้องไป F แล้วนะ
ตะมุตะมิมาก
นี่เขาพากันยกขบวนมาร่วมงานฉลองภาพยนตร์ Long Live Love ทะยานสู่100 ล้านแล้วค่ะ คือตอนนี้จะเรียกแม่ชมหรือว่าคุณชมพู่ธรรมดาไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
ต้องมีต่อท้ายว่าว่าที่นางเอก
ร้อย
100 ล้าน
อืม
ซึ่งในงานนี้เองค่ะแม่ชมเนี่ยได้เล่าโมเมนต์สุดน่ารักช่วงที่พี่อั้มเจอกับลูกๆให้ฟังพร้อมกับแซวด้วยว่าโอ้โหพี่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีใครถามหาฉันแล้วนะ
อ๋อ
ค่ะ
มีแต่คนถามหาแต่ลูกๆลืมแม่กันหมดแล้วจ้า
โอ้น้องเกล
เจอกันหมดเลยค่ะ ค่ะ จริงๆชมเจอคุณอั้มก่อน แล้วแกก็ถามว่าลูกอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะใช่ ไม่ <laughs> แกถามว่าลูกอยู่ไหนเราก็เลยโทรตาม ตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเราไปใช้เงินอยู่ เราไปใช้เงินอยู่
โดนหลานๆตกไปเรียบร้อยแล้วเลย
ค่ะ <laughs> ไม่เคยเจอไม่เคยเจอใช่ใช่ ก็ถ้าเป็นคนแบบว่ารุ่นเราก็อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โหเป็นภาพหาชมยากอะไรกันนะเพราะว่าแบบ เห็นกันมาตั้งแต่ซิ่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตัดภาพมาอีกทีก็คือแบบเล่นกับลูก <laughs> ใช่ใช่
คือเราก็เห็นเขามาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ว่าตอนที่เขาเป็นสาวซิ่งๆกันจน่มาถึงวันนี้เขามีลูกแล้วว่าเธอ
อืม ค่ะ ใช มีหลานกันหมดแล้วอืม
อ่ะนอกจากนี้นะคะแม่ชมก็ยังได้พูดถึงแพลนวันแม่ปีนี้ในฐานะที่เป็นคุณแม่ลูกสามแล้วเนาะ
ค่ะ
แม่ชมบอกว่าจริงๆอ่ะการเลี้ยงลูกมันก็เหนื่อยนะแต่สุดท้ายแล้วค่ะลูกๆนี่แหละคือความสุขสูงที่สุดในชีวิต
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เขาก็วางแพลนการขนครอบครัวไปเที่ยวออสเตรเลียกันทั้งบ้านเลยค่ะ
อื ม
การเป็นแม่ลูกสามเป็นยังไงล่ะคะมันก็จะวือๆหน่อยอะมันก็จะแบบเว่นๆนิดนึงแต่ก็ เหนื่อยแต่ว่ามันก็ เป็น มันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่สุดในความเป็นแม่แล้วก็ในความที่แบบ ที่เขาบอกว่าลูกคือของขวัญก็คือจริงแหละ